สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าตอนนี้มีความเครียดความกลุ้มใจมากเลยค่ะเพื่อนๆเลยไป search หาในอินเทอร์เน็ตดูค่ะ ช่วงนี้ส้วมกดไม่ค่อยลงเลยค่ะนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเบลก็หมดกังวลค่ะ เพราะมีตัวช่วยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ สั่งซื้อมาทางออนไลน์นะคะ เขาบอกว่าแก้ไขส้วมเต็มหรือว่ากดไม่ค่อยลงค่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปประกอบหัวส้วมกันเลยนะคะ หัวเขาจะมีให้ทั้งหมดสี่หัวนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราก็จะหยิบหัวส้วมเข้ามาใส่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปประกอบหัวที่ใช้ปั๊มส้วมกันนะคะ ก็จะเป็นหัวตัวนี้นะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปเลย ค่ะเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีตัวให้เราปั๊มอะค่ะ เหมือนเราสูบลมนะคะ เราก็ปั๊มดันเข้าไปค่ะ ดันดันดันลมเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปั๊มในส้วมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้หัวส้วมของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็เอาตัวอุปกรณ์เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปในท่อเลยนะคะ ใส่เข้าไปในท่อเนี่ย ตอนนี้ค่ะเขาจะมีผ้าคลุมมาให้เพื่อนๆ ก็สามารถสวมใส่ได้เพื่อป้องกันน้ำกระเด็นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มือนะคะ กดตรงปุ่มเพื่อจะดันลมเข้าไปค่ะหนึ่งครั้งเลยค่ะ โอ้ เนี่ยค่ะ และเพื่อนๆสามารถปั๊มต่อได้เลยนะคะ ตอนนี้เนาะ เราก็จะปั๊มเข้าไปอีกค่ะ จะทำอย่างนี้นะคะ ติดต่อกันประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะคะ ก็จะสามารถช่วยให้ตัวส้วมเนี่ยค่ะ ที่กดไม่ค่อยลงส้วมเต็มส้วมตันเนี่ยเป็นอะไรที่แก้ไขได้ดีเยี่ยม ตัวนี้แนะนำเลยค่ะเพื่อนๆ ลองไปหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไป ทำอ่างล้างหน้ากันค่ะ ก็จะใช้หัวตัวนี้นะคะ เสียบเข้าไปที่เดิมเลยค่ะเพื่อนๆ อ่า พอเสียบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเราใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะ เราก็จะปั๊มนะคะ ถ้าใครมีแรงเนี่ยก็จะปั๊มหลายรอบค่ะ แต่ถ้าแบบว่ากลัวเมื่อยแขนก็ปั๊มสัก สามสี่ รอบก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ ค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะ เราก็จะเอาอุปกรณ์นะคะใส่ไปใน ตัว อ่างล้างหน้านะคะ แล้วเราก็จะกดปืนเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปั๊มค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ อ่า ปั๊มค่ะ แล้วก็ยิงเข้าไปค่ะ จะช่วยแก้ไขอ่างล้างหน้าที่น้ำไม่ค่อยลงหรือมีเศษผมเศษอะไรที่ตกลงไปนะคะ กดไม่ค่อยลง ช่วยเหลือได้ดีเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็หัวตัวนี้นะคะก็สามารถใช้ กับชักโครกได้เช่นกันนะคะ ก็แล้วแต่จะใช้งานแบบไหนนะคะเต็มมากเต็มน้อยยังไงนะคะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะใช้อีกหัวหนึ่งนะคะ หัวนี้ใช้สำหรับอ่างล้างจานนะคะ เราก็จะนำหัวเข้ามาประกอบเข้าไปแบบเดิมเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ง่ายดายมากเลยค่ะในการใช้งานนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปั๊มเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ปั๊มเยอะๆเลยก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เราก็เอาตัวดักอันนี้ออกก่อนนะคะ แล้วเราก็ยัดท่อเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ยิงค่ะ โอ้มันมีน้ำกระเด็นออกมานิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ถ้าไม่อยากตัวเปื้อนก็ให้ใส่ตัวที่เขาคุมน้ำกระเด็นเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็ปั๊มเหมือนเดิมแล้วก็ยิงค่ะ โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าคิดว่ามันหนัก มันหนัก มันตัน มันอะไรเนี่ยค่ะ แนะนำให้ทำสามถึงเจ็ดครั้งหรือเป็นสิบครั้งขึ้นไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่แบบเราจะได้แบบไม่ต้องมานั่งทำบ่อยๆนะคะ โอเคเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเบลไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในการรีวิวในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ